วันนี้เอ๋มาแนะนำข้าวผัดแดงโบราณค่ะ ด้วยซอสเย็นตาโฟคุณเอ๋นะคะ ข้าวผัดแดงสูตรโบราณค่ะ มาดูวิธีทำเลยเมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ เริ่มต้นที่การเจียวกระเทียมให้หอมใส่ไข่ลงไปนะคะ ผัดพอสุกเรียบร้อยเราก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยค่ะ ผัดให้สุกกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสเย็นตาโฟคุณเอ๋ลงไปค่ะ เอาละค่ะ สีแดงเริ่มมาแล้วนะคะ เติมน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ หรือคนอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ค่ะนิดนึงค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ทีนี้ก็ผัดเลยค่ะ ใครเคยกินบ้าง ข้าวผัดซอสแดง หรือข้าวผัดรถไฟนะคะ แล้วก็ใส่ผักต่างๆที่มีนะคะ เราใส่มะเขือนะคะ หอมแดงนะคะ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็คะน้าค่ะ แล้วก็มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่แครอทเล็กน้อยค่ะ ผัดให้แห้งเลยนะคะ ยกเสิร์ฟกันเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ใครมีซอสเย็นตาโฟคุณเอ๋ลองเอาไปทำดูนะคะ มีเมนูนี้อร่อยนะคะ และเมนูนี้เรามีขายที่ร้านอาหารครัวคุณเอที่เอ็มพาร์คโรงพยาบาลมหาราชด้วยนะคะ เป็นเมนูใหม่ที่แบบว่าขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ เมนูนี้นะคะเอาละค่ะ ใครยังมีซอสลองทำดู ใครยังไม่มีกดสั่งซื้อเลยค่ะ